ขณะนี้ภารกิจของคสช.ก็คือการปฏิรูปในด้านต่างๆนะคะเรื่องของการปฏิรูปการเลือกตั้งด้วยก็เช่นเดียวกันกกต.ค่ะก็เตรียมที่จะตั้งศูนย์ประชาธิปไตยระดับตำบลพร้อมขอความร่วมมือนะคะให้กระทรวงมหาดไทยช่วยประชาสัมพันธ์และก็รณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนรองรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะรวมถึงการแก้ไขปัญหาการแบ่งเขตเลือกตั้งท้องถิ่นที่ทับซ้อนกันด้วยค่ะโดยเรื่องนี้นายภุชงค์ นุตราวงศ์นะคะเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.พร้อมคณะก็ได้เข้าหารือกับนายวิบูลย์สงวนพงศ์ค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอบคุณถึงการสนับสนุนการเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมารวมถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็ขอความร่วมมือกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาการแบ่งเขตการปกครองส่วนท้องถิ่นเนื่องจากมีการแบ่งเขตการเลือกตั้งที่ทับซ้อนกับพื้นที่ใกล้เคียงนะคะทำให้ยังไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ขณะเดียวกันค่ะก็ยังได้มีการหารือถึงแนวทางในการรณรงค์จัดการเลือกตั้งในอนาคตด้วยซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างช่วงการเสนอแผนโรดแมปให้คสช.โดยยืนยันนะคะว่าข้อเสนอปฏิรูปของกกต.ที่จะมีการแก้กฎหมายให้สสระบบบัญชีรายชื่อและสสแบบแบ่งเขตมีความสมดุลกันเป็นเพียงข้อเสนอของกกต.ซึ่งสุดท้ายก็จะอยู่ที่คสช.พิจารณาค่ะฟังเสียงเลขาธิการกกต.ค่ะ
เราได้รับมอบหมายจากได้รับโจทย์จากท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับหัวหน้าฝ่าย ปฏิรูปนะครับได้ขอความคิดเห็น ผมได้นำเรียนแล้วว่าท่านปลัดกระทรวง กลาโหมเนี่ยในฐานะของหัวหน้าฝ่าย ปฏิรูปเนี่ยท่านขอรับทราบความคิดเห็นของทุกฝ่ายไม่ใช่ของกกต.คนเดียวหรอกครับพรรคการเมืองต่างๆท่านก็ขอนะครับกลุ่มการเมืองที่มีความเห็นตรงกันหรือไม่ตรงกันนักวิชาการสื่อมวลชน นักธุรกิจระดับชาติประชาชนทั่วไปสื่อมวลชน ท่านทำมากเหลือเกินครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนำเสนอกับสภาปฏิรูป
นอกจากนี้เลขาธิการกกต.นะคะยังได้ขอความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยค่ะจัดทำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดเพื่อเป็นฐานข้อมูลของกกต.แล้วก็เตรียมความพร้อมตั้งศูนย์ประชาธิปไตยและการเลือกตั้งระดับตำบลเพื่อให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วก็เตรียมความพร้อมจัดการเลือกตั้งหากคสช.ประกาศให้มีการเลือกตั้งตามแผนโรดแมปในช่วงขั้นที่ 3 ค่ะ